สบายใจได้ Thailand Pass ยังคงใช้ได้แม้จะเข้าไทยหลัง 10 มกราคม 65 วงเล็บเฉพาะคนที่ได้ขอไปตั้งแต่ก่อน 22 ธันวาคม 64 ย้ำอีกทีนึงนะครับ เฉพาะคนที่ตอนนี้มี QR Code Thailand Pass แล้ว หรือคนที่ได้ขอ Thailand Pass ไปตั้งแต่ก่อน 22 ธันวาคม แล้วก็กำลังรออนุมัตินะครับ ถ้าจะเข้าแบบ Test and Go ก็ ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม ก็ยังคงเข้าได้ตามปกติ ซึ่งตรงนี้ในวิดีโอตอบคำถามเนี่ยออฟได้มีทวนซ้ำไปหลายรอบมาก แล้วตอนนี้ก็จะมีข่าวนี้มายืนยันนะครับ ก็พอดีว่ามันมีประเด็นบางอย่างในข่าวก่อนๆหน้านี้ ใครไม่รู้พูดมาว่า Test and Go เนี่ยเขาจะตัดรอบที่ 10 มกราคม ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ คือออฟให้เหตุผลในวิดีโอตอบคำถามว่าในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเขาไม่มีคำว่า 10 มกราคมเลย คือไม่มีการตัดรอบใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยต้องยึดตามราชกิจจานุเบกษาเท่านั้น เพราะว่าไม่งั้นแล้วคนที่ออกกฎเนี่ยเขาก็เสี่ยงโดนฟ้องเหมือนกัน ถ้าเกิดไปทำอะไรมั่วซั่วเกินไป ฉะนั้นเขาเป็นคนร่างราชกิจจานุเบกษาขึ้นมาเอง ฉะนั้นเขาจะต้องทำตามนั้น คือในนั้นไม่มีอันไหนพูดเลยว่าตัดรอบในวันที่ 10 มกรา ฉะนั้นก็มีหลายคนที่กังวลว่าพี่มาถึงไทยตอน 14 มกรา มาถึงไทยตอน 28 มกราตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เพราะว่ากลัวเขาจะตัดรอบหลัง 10 มกราคมไม่ให้เข้า Test and Go แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังได้อยู่นะครับ แต่ย้ำว่าอันนี้คือสำหรับคนที่ตอนนี้มี QR Code Thailand Pass แล้ว หรือคนที่ได้ขอ Thailand Pass ไปก่อน 22 ธันวาคม จะยังสามารถใช้สิทธิ์ Test and Go ได้อยู่ แต่คนที่ขอ Thailand Pass ตั้งแต่ 22 ธันวาคมเป็นต้นไป ไม่สามารถเลือก Test and Go ได้แล้วนะครับ เลือกได้เฉพาะภูเก็ต Sandbox และก็กักตัว AQ เท่านั้น แล้วก็การกักตัวหรืออยู่ในพื้นที่ของภูเก็ต Sandbox เนี่ย ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็คือ 7 คืน ตามราชกิจจานุเบกษาเขาบอกเอาไว้ ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็กฎเดิม คือคนไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องเป็น 10 คืนอยู่แล้ว แล้วก็กักตัวเฉพาะ AQ เท่านั้น ก็คือภูเก็ต Sandbox เนี่ยสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนต้องกักตัว AQ เท่านั้น ครับ เดี๋ยวลงลิงก์ตรงนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ตามหัวข้อเขาบอกเลย ไม่มีการตัดรอบนะครับ สำหรับคนที่ได้รับอนุมัติที่เข้าไทยแบบ Test and Go หรือ Sandbox ตัดรอบคือหมายถึงว่ากำหนดแบบวันหมดเขตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าเราได้ QR code มาแล้ว หรือเราได้ส่งไปตั้งแต่ก่อน 22 ธันวาแล้วเนี่ยถือว่าทันแล้วไง ฉะนั้นก็คือไม่มีการหมดเขตว่าจะเข้าไทยได้วันไหนนะครับ เพราะบางคนก็อาจจะขอล่วงหน้านานมากเลย อย่างเช่นจะเดินทางมีนา ก็ขอ Thailand Pass ไปก่อน ซึ่งมันก็ทำได้ไง ใช่ไหม ฉะนั้นก็ไม่มีตัดรอบนะ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ไม่มีการตัดรอบวันที่สำหรับคนที่ได้รับอนุมัติเข้าไทยในรูปแบบของ Test and Go หรือ Sandbox เฉพาะตอนนี้ for now คืออย่างที่บอกต้องยึดตามราชกิจจานุเบกษา ถ้าเขาจะไปเปลี่ยนอะไรเนี่ยไปเปลี่ยนราชกิจจานุเบกษาอีกรอบหนึ่งถึงจะมีการปรับเปลี่ยน ซึ่งก็จะต้องมีการออกข่าวก่อนล่วงหน้าแล้วก็การแจ้งก่อน เพราะว่าคือทางสบคเนี่ยเขาก็จะประชุมกันแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็จะต้องประกาศลงราชกิจจานุเบกษา ซึ่งข้อความจะเป็นยังไงเนี่ยก็จะต้องยึดเอาตามหลักปฏิบัติตรงนั้น อ๋อที่เขาบอกว่าไม่รู้ใครพูดเนี่ยว่าให้ถึงแค่10มกราคมเนี่ยมันก็มาจากคำพูดของรัฐบาลนั่นแหละ ก็คือในข่าวแรกๆอ่ะเหมือนยังไงหลุดปากหรือยังไงมันมาพร้อมกับข่าวที่ยกเลิก Test and Go แล้วก็บอกว่าให้เข้าไทยได้จนถึง10มกราคม ซึ่งหลังจากนั้นมีราชกิจจานุเบกษาออกมาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไม่มีคำว่า10มกราคมเลย ฉะนั้นเขาต้องทำตามนั้น ถ้าไม่ทำเนี่ยก็สามารถฟ้องได้เลย นี่ไงวันที่ตรงนั้นน่ะ ไม่เคยมีการโพสต์ลงในราชกิจจานุเบกษาถ้าภาษาอังกฤษก็คือ The Royal Gazette แล้วก็สำนักข่าวนี้ได้ถามไปยังโฆษกกระทรวงต่างประเทศ แล้วเขาก็ confirm มาว่าไม่มีการตัดรอบวันที่ใดๆทั้งสิ้น นี่ไงรูปภาพนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะแต่ว่าวันนั้นน่ะเขามีเนี่ยข้อมูลนะวันที่21ธันวาคม มันเป็นวันก่อนที่เขาจะประกาศ ครับคือย้ำก่อนนะครับว่าเขาจะต้องยึดเอาตามข้อความในราชกิจจานุเบกษาซึ่งเดี๋ยวจะลงลิงก์ของราชกิจจานุเบกษาอันนี้เอาไว้ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้เขาวันที่ของโพสต์เนี่ยที่บอกว่า ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วสามารถเดินทางได้ถึง10มกราคมเนี่ยเป็นการโพสต์ในวันที่21ธันวาคมซึ่งทางสบคเนี่ยไม่มีการทำสไลด์ตรงนี้ออกมาเลย ก็คือข่าวมันรั่วออกมาคือ21ธันวาคมนั่นแหละแต่ไม่มีสไลด์ทางการใดๆทั้งสิ้นจากสบคแล้วสไลด์ทางการว่ายกเลิก Test and Go อะไรเนี่ยออกมาตอนวันที่22เหมือนกับว่ามีการไปปรับกันอีกรอบนึงคือเจ้านี้เขาปรับเปลี่ยนกันได้ตลอด <laughs> จนวินาทีสุดท้ายฉะนั้นเลยคิดว่าวันที่22เนี่ยคงมีการเปลี่ยนอีกรอบนึงว่าไม่ได้ตัดรอบ10มกราคมแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็เสียชื่อเสียงไปอีกเยอะอีกตามเคยนะครับเพราะว่าในนี้บอกเลยว่ามีสื่อต่างๆทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยก็ได้ลงวันที่นี้ไปแล้วทำให้คนก็ตกใจกันยกใหญ่ นอกจากจะต้มแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็ปิดประเทศแล้วเนี่ยให้เข้าแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับกักตัว AQ แล้วเนี่ยแล้วยังจะหมายถึงว่าถ้าทำตามนี้จริงๆนะยังจะชิ่งให้ถึงแค่วันที่10มกราคมซึ่งตรงนี้โฆษกของกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าที่บอกวันที่10มกราคมเนี่ยที่ให้เดินทางเข้าไทยได้ถึงแค่10มกราคมเนี่ยมัน false ก็คือมันผิด ถ้าเราไปเอาที่ทางการสุดเลยนะก็คือเว็บไซต์ของ Thailand Pass ไม่มีการระบุวันที่ตรงนั้นเอาไว้ ถ้า Thailand Pass มันไม่ระบุ ก็คือมันก็ไม่ควรจะใช้ได้ไง แล้วก็ในข่าวเนี่ย คือสาธารณสุขเขาก็พูดเอง คือตอนแรกอ่ะเขาจะไม่ให้เข้าสักคนเลย แต่คนนั้นเขาบอกว่าเขาท้วงเป็นคนท้วงไว้เอง บอกว่าแล้วคนที่จ่ายค่าโรงแรมมาแล้วเนี่ย แล้วส่งขอ Thailand Pass แล้วเนี่ย เราไม่ควรจะไป ยกเลิกตรงนั้น วงเล็บไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าชดเชย <laughs> ดังนั้นคนที่จ่ายค่าโรงแรมมาแล้วเนี่ย ก็ควรจะยังเข้าได้อยู่ วงเล็บและขอ Thailand Pass ทันด้วยนะ ก่อน 22 ธันวาคมนะ แล้วทีนี้มีเพื่อนๆบางคนบอกว่า ใช่ ฉันยังไม่ได้จ่ายค่าโรงแรม แต่ฉันจ่ายค่าเครื่องบินไปแล้ว <laughs> ฉะนั้นแล้วกลายเป็นว่า อ๋อ ไม่เป็นไร ค่าเครื่องบินไม่เกี่ยวกับประเทศไทย เกี่ยวแค่ค่าโรงแรมเท่านั้น เขาคือยังให้คนที่ได้ QR code แล้ว หรือว่าคนที่กำลังรออนุมัติ QR code เนี่ย แล้วก็ขอ Thailand Pass ก่อน 22 ธันวาคมเนี่ย ก็คือยังคงได้สิทธิ์ Test and Go อยู่ เหตุผลเพราะว่าได้จองโรงแรมไปแล้ว คือเข้าไทยวันไหนก็ได้ตามที่ระบุ ครับ ตรงนี้ก็สบายใจกันได้นะครับ จากเหตุผลที่เล่ามาให้ฟังเนี่ย ก็คือเป็นการยืนยันได้ว่ามันไม่ควรที่จะมีการตัดรอบ คือถ้าเราขอเข้าไทยทันตามเงื่อนไขที่บอกอ่ะ ไม่ว่าเราจะเดินทางวันไหนก็ตามเนี่ย ก็ควรจะได้ตามที่เราได้จองมา ครับ ตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือว่าใครที่เข้าไทยในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถแชร์คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอของเรา วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ